If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Hello everyone. Welcome to our English class today. My name is Teacher Jock. Again, my name is Teacher Jock. Today, we are going to learn some vocabulary about Children's Day and Teacher's Day. This is Children's Day and Teacher's Day. This is our vocabulary. I want you to listen, point, and repeat after me. Ready? Special day. Special day. Special day. Children's Day. Children's Day. Children's Day. Children. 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 Snack. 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 Toys. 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 Balloons. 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 Teacher's Day. Teacher's Day. Teacher's Day.
Teacher, teacher, teacher. Respect, respect, respect. Give, give, give. Happy, happy, happy. Very good. Now, I want you to practice and memorize our lesson today. Again, I want you to practice and memorize our lesson today. I hope you enjoy and learn to our class today. Once again, this is Teacher Jock saying, if you're happy and you know it, clap your hands. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็ได้กลับมาพบกับครูหมิวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูหมิวจะพานักเรียนไปเขียนไปฝึกเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษกันค่ะ เหมือนเดิมเลย แต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นตัวที่ สิบเจ็ด และตัวที่ สิบแปด ค่ะ ก็คือตัว Q แล้วก็ตัว R นะคะเด็กๆ โอเค ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนตัว Q แล้วก็ตัว R เราจะมาทบทวนกันก่อนว่าในรอบที่แล้วแล้วไปเนี่ยเราอะเขียนตัวอะไรไปแล้วบ้าง พร้อมหรือยังคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวแรกคือตัวอะไรคะเด็กๆ ตัวที่หนึ่งคือตัว A เก่งมากค่ะ ตัวที่สอง B C D E F G H I J K L M N O and P เก่งมากค่ะ P มีทั้งหมดกี่ตัวคะ สิบหก ตัวใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะเขียนตัว Q และก็ตัว R กันค่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูวิธีการเขียนตัว Q และตัว R กันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็เราก็เปิดมาที่หน้าที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ เราจะเจอตัว Q ค่ะ ออกเสียงพร้อมๆกันเลยนะคะ Q Q Q เก่งมากค่ะ ต่อมา ดูคำศัพท์ด้านข้างตรงนี้ค่ะ Quit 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 แปลว่าอะไรคะ ผ้านวม เก่งมากเลย เอาละเรามาดูวิธีการเขียนตัว Q เป็นพร้อมกันเลยค่ะ ตัว Q พิมพ์ใหญ่นะคะ มีวิธีการเขียนอยู่ สอง ขั้นตอนค่ะ ทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ลากตามรอยเส้นปะให้เป็นแบบวงกลมเลยค่ะ เหมือนตัว O เลยใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้ว แต่ต่างกันที่ตรงมีหางเท่านั้นเอง เอาละขั้นตอนที่สอง ลากหางลงมาตรงนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ ดูอีกตัวหนึ่งเนาะ ค่อยๆลากนะคะ นี่ขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จไปแล้ว ต่อมาขั้นตอนที่สอง ลากหางออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัว Q พิมพ์ใหญ่ ต่อไปเรามาดูตัว Q พิมพ์เล็กกันค่ะ ก็มีอยู่ทั้งหมดสองขั้นตอนเหมือนกันเลย ขั้นตอนแรก ทำวงกลมด้านข้างตรงนี้ก่อนค่ะทุกคน ต่อมาขั้นตอนที่สอง ลากเส้นตรงด้านข้างตรงนี้ลงมาค่ะ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ อ่ะ อ่ะ ขั้นตอนท้ายที่สอง นี่เลยเรียบร้อยแล้ว พอหนูทำนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีให้ครูด้วยนะคะ ต่อมาดู part ที่สองค่ะ part ที่สองคำสั่งเนี่ยเขาบอกว่า อ่านคำศัพท์ แล้วเขียนกากบาททับภาพที่แตกต่างจากพวก อืม ก่อนที่เราจะไปทำเรามาดูคำศัพท์ตัวนี้ก่อนค่ะ คำนี้นะคะอ่านว่าอะไรคะ Queen เก่งมากค่ะ ออกเสียงตามค่ะ Queen Queen แปลว่าอะไรคะ พระราชินีใช่แล้วค่ะ เอาล่ะ เรามาดูรูปภาพด้านข้างตรงนี้ค่ะ มีอยู่ทั้งหมดสามรูป หนูคิดว่าภาพไหนที่ต่างจากพวกคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือภาพตรงกลางภาพตรงนี้นั่นเอง ดังนั้นเราก็กากบาททับรูปภาพตรงนี้ไปเลยค่ะ เพราะว่ามันต่างจากพวกเนาะ อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละดูข้างล่างค่ะ ตรงนี้นะคะอ่านว่า quail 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 แปลว่าอะไรคะ นกกระทา ใช่แล้วค่ะ อ่ะ ดูรูปภาพข้างๆค่ะ ภาพไหนที่ต่างจากพวกคะ ภาพที่ ภาพที่เท่าไหร่ ภาพที่หนึ่งเก่งมากค่ะ ดังนั้นเราก็กากบาททับรูปภาพที่หนึ่งไปเลย เรียบร้อยแล้ว โอเค ต่อไปมาดูตัว R ค่ะ วิธีการเขียนตัว R นะคะ เอาเสียงตามครูค่ะ R R R เก่งมากค่ะ ดูคำศัพท์ด้านข้างนะคะ rabbit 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 แปลว่าอะไรคะเด็กๆ กระต่ายใช่แล้วค่ะ rabbit แปลว่ากระต่ายเก่งมากเลย เอาล่ะ เรามาดูวิธีการเขียนตัว R พิมพ์ใหญ่กันค่ะ มีอยู่ทั้งหมด สาม ขั้นตอนค่ะเด็กๆ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ลากเส้นตรงด้านข้างตรงนี้ลงมาค่ะ ขั้นตอนที่สอง ลากเส้นโค้งข้างๆนี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ดึงหางตรงนี้ลงมาค่ะ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ อีกหนึ่งตัวนะคะ โอเค ต่อมาดูตัว R พิมพ์เล็กกันค่ะ ตัว R พิมพ์เล็กมีอยู่ทั้งหมด สอง ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่หนึ่ง ลากเส้นตรง ขั้นตอนที่สอง ลากตรงข้างๆนี้ออกมาค่ะ อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ตัวอื่นๆนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกด้วยตนเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีกระต่ายให้ครูด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราลงมาเรามาดูที่ part สองค่ะ part part สองเนี่ยคำสั่งเขาบอกว่าเขียนวงกลมล้อมรอบคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรที่กำหนดให้อ่าตัวนี้คือตัวอักษรที่เขากำหนดให้นะคะ ก็คือตัว R ถูกต้องค่ะ เอาล่ะ เรามาดูซิว่าคำศัพท์พวกนี้คำไหนที่ขึ้นต้นด้วยตัว R บ้าง อ่ะ ก่อนอื่นเลย เรามาอ่านคำศัพท์พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ออกเสียงตามครูนะคะ rain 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 แปลว่า ฝน คำนี้ค่ะ rat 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 แปลว่า หนูเก่งมากค่ะ โอเค คำสุดท้าย frog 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 แปลว่า กบเก่งมากเลยค่ะ ดูสิคะว่าคำศัพท์คำไหนที่ขึ้นต้นด้วยตัว R คะ ดูคำแรกค่ะ ตัวนี้ขึ้นต้นด้วยตัว R หรือเปล่าคะ นี่เป็นตัว R ไหม ใช่แล้วค่ะ เป็นตัว R ดังนั้นเราต้องวงกลม วงกลมล้อมรอบคำศัพท์ตรงนี้เลยค่ะ อ่ะ ดูตัวนี้ค่ะ rat ขึ้นต้นด้วยตัว R ไหมคะ ใช่แล้วนี่ไงตัว R เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำยังไงคะ วงกลมล้อมรอบคำศัพท์นี้เลย อืม ต่อมาดูตัวนี้ค่ะ frog frog ขึ้นต้นด้วยตัว R ไหมคะ นี่ตัว R หรือเปล่า ไม่ใช่ นี่คือตัว F ดังนั้นเราก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละค่ะ หลังจากนั้นพอหนูทำเสร็จแล้ว ระบายสีให้ครูด้วยนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กทุกคนสำหรับวิธีการเขียนตัว Q แล้วก็ตัว R ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่านักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทำอะไรต่อคะ ถ่ายรูปใช่แล้วค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปมาให้ครูด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบวิธีการเขียนตัว Q แล้วก็ตัว R ไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย